ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด รวบรวมต้นพฤกษาเทียมฟ้า เมื่อเห็นป้านหลัวถูกเลือนโดยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แมลงเฉียนคุณสิบตาก็อดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้ม การพยายามที่จะรับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แบบซึ่งหน้าก็เหมือนกับการฆ่าตัวตาย เมื่อมอบยันให้เขาชาหลงกล่าวว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่เครื่องรางปล่อยออกมานั้นจะมีพลังมาก สายฟ้าฟาดเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้บาดแผลและแม้แต่สังหารชนชั้นสูงขั้นเส้นทางเบื้องหน้าธรรมดาได้ ด้วยการโจมตีของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์หลายร้อยหรือหลายพันสายพร้อมกัน แม้แต่ชนชั้นสูงของเส้นทางเบื้องหน้าระดับสูงสุดก็ยังพบว่ามันยากที่จะเอาชีวิตรอด แม้ว่าป้าหลัวจะแข็งแกร่งพอ แต่นางก็ไม่สามารถทนต่อการโจมตีของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นับพันครั้งได้ แน่นอนว่า แม้ว่านางจะรอดชีวิต แต่นางก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน เมื่อถึงเวลานั้นเขาสามารถจัดการนางลงได้ และนางก็จะไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป เจ้ากล้าหรือยังไงมาดูถูกข้า เจ้าคิดว่าข้ากลัวอย่างนั้นเหรอฮะ ดวงตาของแมลงเฉียนคุณสิบตาเต็มไปด้วยเจตนาร้าย เขากำลังรอให้ความแข็งแกร่งของเครื่องรางหมดแรง และดูว่าป้าหลัวจะทนทุกข์ทรมานเพียงใด เพียงเศษเสี้ยวของวิญญาณเซียนของนางก็สามารถแลกเป็นคะแนนคุณความดีมากมายได้ หลังจากนั้นไม่นาน ฟ้าร้องที่โหมกระหน่ำก็สงบลงในที่สุด และความสงบก็กลับมา เป๊ะเป็นไปได้ยังไง เมื่อเห็นสิ่งนี้ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แมลงเฉียนกุลสิบตาก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างราวกับว่า เขากำลังจินตนาการถึงสิ่งต่างๆ ป้านหลัวยืนเงียบๆบนดอกบัวสีทอง ขณะที่ร่างกายของนางฉายแสงพุทธะจางๆ รูปร่างของนางเคร่งขรึมและสง่างามราวกับว่านางเป็นพระโพธิสัตว์ที่ลงมายังโลก ดอกบัวทองคำนั้นสมบูรณ์แบบ และปิดกั้นพลังทั้งหมดของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ปล่อยให้มันทำร้ายป้านหลัวเลย แมลงเฉียนคุณสิบตาตกตะลึง เขาใช้ไพ่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาแล้ว แต่เขาไม่สามารถทำร้ายป้านหลัวได้ นางแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ไม่นานแมลงเฉียนคุณสิบตาก็กลับมามีสติอีกครั้ง และความคิดแรกในใจของเขาคือการหลบหนี ผู้จำแลงยิ้มสังเกตเห็นอันตรายจากแมลงเฉียนคุณสิบตา และเขาก็ยิงวัตถุศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงออกมาหลายชิ้น รวมถึงอาวุธของราชาที่ไม่สมบูรณ์ชิ้นหนึ่ง ที่เขาได้รับมาจากโลกคุนหลุน เขาพยายามหยุดป้านหลัว และซื้อเวลาให้แมลงเฉียนคุณสิบตาหลบหนี วิ่งไปเจ้าโง่ ผู้จำแลงยิ้มมีสีหน้าวิตกกังวล แมลงเฉียนคุณสิบตาไม่กล้ารอ และหลบหนีทันทีด้วยความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้ โดยไม่สนใจที่จะเอาลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้าอีกต่อไป ป้านหลัวไม่ขยับ แสงสีทองที่เจิดจ้ายิ่งกว่านั้นก็โผล่ออกมาจากร่างของนาง เกิดเป็นพระโพธิสัตว์สีทองที่ประสานกับดอกบัวสีทอง เสมือนทั้งสองเป็นสิ่งเดียวกัน ตูม พระโพธิสัตว์ยื่นมือและทำลายอาวุธเซียนระดับสูงทั้งหมดที่ผู้จำแลงยิ้มใช้ออกมาอย่างง่ายดายทำลายสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดให้กลายเป็นเศษเหล็ก ชิ้นส่วนของอาวุธราชาที่ไม่สมบูรณ์นั้นถูกคว้าโดยพระโพธิสัตว์ทองคำ และอักขระระดับราชาที่อยู่ภายนั้นก็ไม่สามารถปลดปล่อยพลังแม้แต่น้อยของมันได้ หยดสีเงินบินออกมาจากกลางคิ้วของป้าหลัวและกลายเป็นกระบี่คริสตัล กระบี่แผ่ไอพลังอันเยือกเย็นราวกับว่ามันต้องการแช่แข็งความว่างเปล่าทั้งหมดให้อยู่กับที่ กระบี่คริสตัลบินข้ามความว่างเปล่าราวกับน้ำไหลและปรากฏอยู่ด้านหลังของแมลงเฉียนคุณสิบตาทันที ไม่นะ แมลงเฉียนคุณสิบตาส่งเสียงร้องคำรามอย่างหวาดกลัวและข่มขืน ชึก กระบี่คริสตัลแทงทะลุหัวของแมลงเฉียนคุณสิบตาขณะที่กดสายกระบี่นับแสนโจมตีเข้าไปในร่างกายของเขา ในฐานะสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์พลังชีวิตของเขามีพลังมหาศาลและเขาสามารถรอดจากการโจมตีได้ ทันทีที่แมลงเฉียนคุณสิบตาจางหายไปเขาก็กลายเป็นแมลงประหลาดที่มีสิบตาขนาดของมันใหญ่มากเทียบได้กับวัวตัวผู้ เมื่อเห็นแมลงเฉียนคุณสิบตาตายผู้จำแลงยิ้มก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งและพยายามหลบหนี เขาเก่งในการปลอมตัวและแปลงร่างแต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาเทียบไม่ได้กับแมลงเฉียนคุณสิบตาด้วยซ้ำถ้าคนหลังถูกฆ่าตายอย่างง่ายดายเขาจะสู้กับป้าหลัวได้อย่างไร ป้าหลัวไม่ได้ไล่ตามเขาแต่ค่อยยื่นมือออกมาแทนขณะที่นางทำเช่นนั้น ชุดอาคมของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาก็ปรากฏขึ้นและกลายเป็นโซ่ขณะที่พวกมันบินขึ้นไปหาผู้จำแลงยิ้ม ผู้จำแลงยิ้มไม่สามารถวิ่งเร็วกว่ากฎแห่งโชคชะตาได้และหลังจากนั้นเขาก็ถูกล่ามโซ่ไว้ โซ่เส้นหนึ่งเรืองแสงด้วยแสงแปลกๆที่เจาะเข้าไปในร่างกายของผู้จำแลงยิ้มโดยตรงและดึงเอาวิญญาณเซียนออกมาจากร่างกายของเขา ตุ๊บ โซ่สั่นเล็กน้อยและวิญญาณเซียนของผู้จำแลงยิ้มก็แตกสลาย ในขณะที่หกผู้ทำลายแห่งพระราชวังเทพแห่งโยเซินสูญเสียสมาชิกอีกสองคนและต่อจากนี้ก็จะถูกเรียกว่าสองผู้ทำลายเท่านั้น ทันทีที่ผู้จำแลงยิ้มเสียชีวิตร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปและกลายเป็นร่างสัตว์ร้ายที่ไม่มีใครรู้จัก ป้าหลวงไม่ยอมปล่อยให้การฆ่าของนางสูญเปล่าและรวบรวมศพทั้งแมลงเฉียนคุณสิบตาและผู้จำแลงยิ้มท้ายที่สุดแล้วซากศพของสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์เช่นนี้ยังคงมีคุณค่ามาก ครู่ต่อมา ป้าหลัวก็จ้องไปที่โยเย่ซินและเห็นได้ชัดว่าไม่ต้องการปล่อยให้ผู้รอดชีวิตจากโลกปีศาจทมิฬจากไป ข้าต้องสู้แล้ว โยเย่ซินรู้ว่านางหนีไม่พ้นและนางก็กัดฟันขณะที่โจมตีป้าหลัวก่อน พระจันทร์ปีศาจบินออกมาจากร่างของนางปล่อยปราณปีศาจอันชั่วร้ายออกมาขณะที่มันพุ่งเข้าใส่ป้าหลัว การแสดงออกของป้าหลัวเฉยเมยและด้วยการโบกมือของนางอย่างสบายๆ ไอพลังแห่งความตายก็โผล่ออกมาและชนกับดวงจันทร์ปีศาจ ตูม ดวงจันทร์ปีศาจระเบิดและพลังปราณปีศาจทั้งหมดถูกทำลายล้าง ร่างกายของโยเย่ซินสั่นขณะที่นางถ่มเลือดออกมาเต็มปาก ดูเหมือนจะถูกโจมตีอย่างรุนแรงอีกครั้ง โดยไม่รอให้ศัตรูของนางเคลื่อนไหวอีกครั้ง ปานหลัวก็ระเบิดแสงแห่งโชคชะตาออกมาซึ่งจมลงไปในร่างของโยเย่ซินทันที ร่างกายของโยเย่ซินแข็งทื่อขณะที่จิตสำนึกของนางสลายไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดนางก็ไม่สามารถหลีกหนีภัยพิบัติได้ ในขณะที่ป้านหลัวกำลังจะโจมตีต่อไปจีฟานซินก็ยืนขวางนาง นางปล่อยคำสาปโบราณออกมาโดยมีคำสาปจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าและโจมตีไปที่ป้านหลัว ความยินดีเล็กน้อยปรากฏขึ้นในดวงตาของป้านหลัวขณะที่นางสร้างโคดิกอันหนึ่ง และคลื่นพลังแห่งความตายก็ปรากฏขึ้นจากร่างกายของนางปะทะกับคำสาป เมื่อจี้ฟานซินเผชิญหน้ากับป้าหลัวคนที่อ่อนแอกว่าในฝั่งของศาลสวรรค์ ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขากลัวจริงๆที่จะตกเป็นเป้าหมายของป้าหลัวต่อไป ในเวลาเดียวกันกลุ่มชนชั้นสูงของศาลสวรรค์ก็โจมตีเผ่ามรณาด้วยพลังทั้งหมดของพวกเขาทำให้เกิดช่องให้จางลั่วเฉินโจมตีได้ ตราบใดที่พวกเขาสามารถทำให้เผ่ามรณาหมดแรงในการสกัดกั้นการโจมตีของพวกเขาได้ จางลั่วเฉินก็จะสามารถหาโอกาสเข้าไปสังหารได้ ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าความได้เปรียบที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ จางลั่วเฉินยังคงมีวิธีสังหารศัตรูของเขาแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าตัวของเขาเองก็ตาม หลังจากการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ นอกเหนือจากป้าหลัวและเสินจื่อที่ทรงพลังอีกเจ็ดคนรวมถึงสนหนีแล้ว ชนชั้นสูงของเผ่ามรณาทั้งหมดก็เสียชีวิตด้วยมือของจางลั่วเฉิน สำหรับจางลั่วเฉินชนชั้นสูงของเผ่ามรณาทุกคนมีคะแนนสะสมเท่ากัน การฆ่าพวกเขาทั้งหมดอาจทำให้เขามีคุณความดีมากขึ้นหลายร้อยล้านแต้ม มันเกินกว่าคะแนนที่ได้รับเมื่อฆ่าเผ่ามรณาโดยเฉลี่ยมาก ในไม่ช้าจางลั่วเฉินก็เลือกเป้าหมายที่จะสังหาร และเป้าหมายคือเซิ่งกูเสินจื่อที่ต่อสู้อย่างดุเดือดกับปียุนไห่ เขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าปียุนไห่ และโจมตีฝ่ายหลังอย่างสมบูรณ์ดังนั้นเขาจึงเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ร่างของเขาสั่นไหวและจู่ๆจางลั่วเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเซิ่งกูเสินจื่อ คัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติเปิดขึ้นและมิติก็สั่นสะเทือนขณะที่รอยแยกมิติขนาดใหญ่พุ่งเข้าหาเซิ่งกูเสินจื่อ การแสดงออกของเซิ่งกูเสินจื่อเปลี่ยนไปอย่างมาก และเขาพยายามหลบด้วยความเร็วที่สุดของเขาเท่าที่ทำได้ แต่เขาช้าเกินไปเล็กน้อยและเขาไม่สามารถหลบหลีกรอยแยกได้อย่างสมบูรณ์แขนทั้งสองข้างของเขาถูกตัดขาดด้วยรอยแยกมิติขณะที่เลือดไหลทะลักออกมา ตายซะ ด้วยการใช้โอกาสนี้ ปี่ยุนไห่จึงโจมตีและเปิดใช้งานน้ำเต้าสีฟ้าทันที เขาปลดปล่อยแสงเซียนอันน่าตื่นตา ซึ่งประกอบด้วยกฎสายเซียนจำนวนนับไม่ถ้วน ขณะที่ยิงมันออกไปที่เซิ่งกู่เสินจือ ด้วยความสิ้นหวัง เซิ่งกู่เสินจือสามารถวางโล่ได้เพียงโล่เดียวต่อหน้าเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ และใช้เงาแห่งความตายเพื่อปกป้องตัวเอง ตูม เงาแห่งความตายไม่สามารถต้านทานการโจมตีทำลายล้างจากอาวุธของราชาได้ และถูกโจมตีเข้าใส่โดยตรง ทันทีหลังจากนั้น โล่หนึ่งโดที่เซิ่งกู่เสินจือวางไว้ก็พังทลายลงอย่างต่อเนื่อง และเขาก็ถูกส่งกระเด็นไป จางลั่วเฉินดูเหมือนจะคำนวณทุกอย่างเอาไว้แล้ว และปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเซิ่งกู่เสินจือทันที ขณะที่วิญญาณกระบี่ที่พร่ามัวบินออกมาจากร่างของเขา พร้อมกระบี่โบราณเฉินหยวน ปลดปล่อยเคล็ดกระบี่กาลเวลาออกมา เครื่องหมายแห่งกาลเวลามากมายปรากฏขึ้นแล้วห่อหุ้มเซิ่งกู่เสินจือ บ้าเอ้ย เซิ่งกู่เสินจือสาปแช่งตัวเอง แต่เมื่อเขาต้องการสกัดกั้นการโจมตี มันก็สายเกินไปแล้ว เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนั้น และเซิ่งกู่เสินจือพบว่ามันยากที่แม้แต่จะคิด ชึก แสงกระบี่แวบผ่านไป และหัวของเซิ่งกู่เสินจือก็ลอยขึ้นไปในอากาศ แม้ว่าจะต้องจัดการกับเผ่ามรณาที่ทรงพลังอย่างเซิ่งกู่เสินจือ วิญญาณกระบี่ก็ยังมีปฏิกิริยาตอบโต้ และปฏิกิริยาตอบโต้ของมันก็เด่นชัดยิ่งขึ้น เพียงจังหวะเดียวเซิ่งกู่เสินจือก็ตายแล้ว วิญญาณกระบี่กลับมาและเข้าสู่ร่างของจางลั่วเฉินราวกับว่ามันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ด้วยการสะบัดมือจางลั่วเฉินเก็บศพของเซิ่งกู่เสินจือและอาวุธทั้งหมดที่เขาใช้ นี่เป็นผลจากสงครามของเขาทั้งหมด เมื่อเห็นเช่นนี้ปี่ยุนไห่ก็ขมวดคิ้ว เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ในความว่างเปล่าเขาไม่สามารถทำอะไรจางลั่วเฉินได้ และถ้าเขาต้องการต่อสู้ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานแทน เซิ่งกู เมื่อเห็นเซิ่งกู่เสินจือตาย หยวนโม่เสินจือก็โกรธมาก เขาไม่ได้กังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับการตายของเซิ่งกู่เสินจือ แต่ในสถานการณ์นี้การตายของเซิ่งกู่เสินจือหมายความว่าสถานการณ์ของพวกเขาตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ถอย ใช้แท่นบูชาแห่งความตายเพื่อจัดการพวกมัน ในเมื่อพวกมันกล้าเหยียบภูเขาเซียนจี จะไม่มีใครรอดชีวิต หยวนโม่เสินจือสั่งอย่างเย็นชา การต่อสู้ภายในความว่างเปล่านั้นลำบากเกินไป พวกเขามีความแข็งแกร่งทั้งหมดในโลก แต่ไม่สามารถใช้มันได้เลย ไม่เช่นนั้น พวกเขาจะถูกจางลั่วเฉินทุบตีอย่างรุนแรงได้อย่างไร ทันใดนั้น พวกชนชั้นสูงของเผ่ามรณาที่เหลืออีกทั้งหมด ก็รวมตัวกันข้างหยวนโม่เสินจือ ด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ป้านหลัวก็อยู่ในหมู่พวกเขา ชนชั้นสูงทั้งเจ็ดต่างปลดปล่อยเจตจำนงแห่งความตาย เสกเงาแห่งความตายขนาดมหึมา และหยวนโม่เสินจือมอบหอกปีศาจระดับสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนให้กับเงาแห่งความตาย ตูม ชนชั้นสูงของศาลสวรรค์กำลังปลดปล่อยการโจมตีที่บ้าคลั่ง โดยโอกาสที่ดีเช่นนี้ พวกเขาจะปล่อยให้หยวนโม่เสินจือและกลุ่มของเขาไปได้ง่ายๆได้ยังไง เงาแห่งความตายเริ่มไม่มั่นคงมากขึ้นและใกล้จะพังทลายลง การเสียสละแห่งความตาย นำโดยหยวนมั่วเสินจื่อเสินจื่อและเสินหนี่อีกห้าคนต่างเสียสละแก่นแท้ของตนเอง ป้านหลัวไม่ได้เสียสละแก่นแท้ของนางเอง แต่นางกลับใช้ประตูแห่งโชคชะตาเพื่อปลดปล่อยเคล็ดวิชาแห่งโชคชะตาเพื่อรักษาเสถียรภาพของเงาแห่งความตายในเวลาเดียวกัน นางก็ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อกำจัดผลกระทบของความว่างเปล่า ด้วยเหตุนี้เผ่ามรณาจึงสามารถยืนหยัดได้ขณะที่พวกมันค่อยๆต่อสู้เพื่อออกจากความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่นอกเหนือความว่างเปล่าในตอนนั้นได้ไม่มีใครรู้ว่าคนเหล่านั้นได้เข้าสู่ความว่างเปล่าแล้ว หรือผู้ที่ถอยออกไปจากความว่างเปล่าจะไปอยู่ที่ไหน สุบ หยวนโม่เสินจือและคนอื่นๆถอยออกมาจากความว่างเปล่าจากนั้นโดยไม่ลังเลพวกเขาก็รีบออกมาจากวิหารสีน้ำเงินด้วยความเร็วสูงสุดทันที ตามพวกเขาไป ส่วนหยวนลี่คงไล่ตามพวกเขาทันที เมื่อเห็นสิ่งนี้กลุ่มชนชั้นสูงจึงทำตามทันทีโดยต้องการใช้ประโยชน์จากเผ่ามรณาทั้งหมดของภูเขาเซียนจี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลู่ไปหมิงและหมิงกู้ไม่ได้รับผลกระทบจากต้นพฤกษาเทียมฟ้าเลย และพวกเขาไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ส่วนกลางของภูเขาเซียนจี พวกเขาต่อสู้กันข้างนอกมาระยะหนึ่งแล้วและไม่มีใครรู้ว่าการต่อสู้ของพวกเขาคืบหน้าไปอย่างไร ที่ขอบของมิติโมฆะจางลั่วเฉินหยุดครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังกลับ เมื่อเมื่อเมื่อไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการเก็บลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้า ครู่ต่อมาเขาก็มาถึงอีกครั้งตรงหน้าลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้าและปลดปล่อยโลกฟ้าดินออกมา ทำให้ต้นกล้าใหม่ของต้นพฤกษาเทียมฟ้าสามารถสื่อสารกับเจตจำนงที่เหลืออยู่ของลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้าได้ คนอื่นๆคนที่สามารถเก็บลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้าได้มีน้อยเกินไป มันคือร่างกายเทพที่ทรงพลัง และถ้าไม่รู้จักบุคคลก่อนหน้านี้การจะรับมันโดยใช้กำลังคงไม่ใช่เรื่องง่าย ในความเป็นจริงถ้าเขาปล่อยให้แมลงฉินคุณสิบตาใช้สิ่งประดิษฐ์มิติโบราณนั้นเพื่อเก็บลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้า ไม่เพียงแต่มันจะล้มเหลวเท่านั้นแต่ยังก่อให้เกิดปัญหาใหญ่หลวงอีกด้วย โดยไม่ต้องรอนานเกินไป ต้นกล้าของต้นพฤกษาเทียมฟ้า สามารถสื่อสารกับเจตจำนงที่เหลืออยู่ของลำต้นของต้นพฤกษาเทียมฟ้าได้สำเร็จ ถอน จางลั่วเฉินเปิดโลกฟ้าดินด้วยพลังทั้งหมดของเขา ปลดปล่อยพลังดูดอันทรงพลังออกมา ซุ่ม ลำต้นขนาดมหึมาของต้นพฤกษาเทียมฟ้าควบคู่ไปกับแมลงกินเทพจำนวนนับไม่ถ้วนที่ซุ่มซ่อนอยู่ในลำต้นทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในโลกฟ้าดินทันทีโดยไม่มีการต่อต้านใดๆหลังจากนั้นพลังปราณของต้นพฤกษาเทียมฟ้าที่แทรกซึมอยู่ในโลกก็ถูกดูดเข้าไปในโลกฟ้าดินเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีและไม่ควรสูญเปล่าโดยเปล่าประโยชน์ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน